สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ได้มือถือเครื่องใหม่ใหม่แล้วนะครับ อันนี้ยืมพี่เข้ามานะครับ เป็น Samsung Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี นะครับ ในรุ่นนี้ ถือว่าสวยเลยนะครับ เนี่ยประมาณนี้เลยนะครับ ขนาดหน้าจอ หกจุดสี่ นิ้วนะครับ แต่ว่าตัดขอบดำเนี่ยไปอยู่มาเหลือ หกจุดสาม นิ้วนะครับ ถือว่าสวยมากนะครับ เพิ่งเปิดเปิดตัวมาช่วงเดือนประมาณมีนา ปลายปลายมีนานะครับ ในราคาหมื่นกว่าบาท หมื่นสาม หมื่นสี่ นี่แหละฮะ ด้วยสเปคที่ perfect เหมือนกันนะครับ ในรุ่นนี้เนี่ยกล้องให้มาสามตัวเลยนะครับ ก็จะเป็นตัว Ultra Wide นะครับ เลนส์ Wide เลนส์มุมกว้าง สิบสอง ล้าน ตัวนี้ ห้าสิบ ล้านนะครับ แฟลช แอล อี ดี แล้วก็ตัว มาโคร ห้า ล้านพิกเซลนะครับ กล้องหน้าจะอยู่ตรงกลางเนี่ย ให้มา สามสิบสอง ล้านนะครับ แล้วก็หน้าจอความละเอียดหน้าจอตัวนี้ เรทอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ ถือว่าชัดมากนะครับ แล้วก็ตัวนี้ให้สเปคมาถือว่าให้มาเยอะเลยนะครับ เป็น ซี พี ยู ของ Exynos นะครับ หนึ่งสามแปดศูนย์ ความเร็วอยู่ที่ สองจุดสอง หรือว่า สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นี่แหละฮะ แรมให้มาเดี๋ยวให้ดูแบบ แรมให้มา แปด กิกนะครับ เห็นไหม โดยความจำ แปด กิก พื้นที่ให้มา สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ มาพร้อม Android สิบสาม ข้อมูลซอฟต์แวร์ นี่ Android สิบสาม ยู ไอ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ แล้วก็พร้อมฟังก์ชันพิเศษหลากหลายเลยนะครับ ด้วยเนี่ยสแกนหน้า สแกนหน้าจอเป็น เป็นสแกนนิ้วได้เลย แต่ว่าอันนี้ผมไม่ใช่เจ้าของเครื่องนะครับ ก็ยืมเข้ามา มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เนี่ย body ประมาณนี้ กล้องจะนูน นูนสวยเลยนะครับเห็นไหมมีสามตัว แบบนี้เลยนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นชาร์จแบบ Type C นะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันตรงตรงนี้เป็นลำโพง มันไม่โฟกัส เห็นไหมครับ จอจะมนโค้งสวยงามนะครับ มีทั้งหมด สี่ สีมั้ง น่าจะจำไม่ผิดนะครับ ตัว A ห้า สี่ ห้า จี ตัวนี้นะครับ แบตเตอรี่ให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ ชาร์จไวอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์ แต่ว่าไม่ได้อะแดปเตอร์กับหูฟังไม่มีมาให้นะครับ ต้องไปซื้อแยกเพิ่มเติมนะครับ ถือว่าโอเคเลย ลื่นไหลดีนะครับ ลองทดสอบใช้งานดูเบื้องต้นแล้วนะครับ อื้อหือ ดู ดูกล้องมันจะนูนออกมานะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ หลากหลาย อันนี้ก็มีมีวางจำหน่ายออนไลน์แล้วนะครับ สนใจยังไงก็เข้าไปดูใต้ลิงก์นะครับ ใต้คลิปมันจะมีลิงก์เข้าไปอยู่ดูอยู่นะครับ ว่ารายละเอียดเป็นยังไงนะครับ ในรุ่นนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ body ที่ถือว่าชอบมากนะครับ ตัวนี้รองรับ ห้าจี ด้วยนะครับ Wi-Fi เต็มระบบเลยนะครับ บลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ถ้าจะไม่ผิดนะครับตัวนี้เนี่ย body ประมาณนี้ให้ดู body ดีกว่า ด้านข้างปุ่มเปิดปิดนะครับ แล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นลำโพงแล้วก็ตัวชาร์จ Type C นะครับ ด้านบนก็จะเป็นตัวใส่ซิม สองซิมนะครับ ไฮบริดนะครับ เพิ่ม memory ได้หนึ่งเทราไบต์เลยนะครับ แต่ว่ามันให้พื้นฐานมาอยู่แล้ว สอง สองร้อยห้าสิบหกกิกก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ เห็นไหมกล้องเขาชอบตรงนี้ เดี๋ยวดูใกล้ๆ นี่เห็นไหมกล้องเขาจะประมาณนี้สวยมากนะครับตัวนี้อ่าโอเคนะครับ สนใจยังไงก็เข้าไปดูใต้คลิปมันมีลิงก์เข้าไปดูราคาดูรายละเอียดต่างๆได้นะครับสำหรับรุ่นนี้ถือว่าโอเคอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ชอบตรงที่สแกนหน้าจอนี่แหละเนี่ยจริงๆเราสามารถกดสแกนได้เลยนะครับ แต่ว่าผมไม่ใช่เจ้าของเครื่องมันเลยสแกนไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ ถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ด้วย เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงโอเคนะครับ สวัสดีครับ